สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ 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 ใครพร้อมรวยก็เข้ามา <laughs> ใครพร้อมรวยก็เข้ามานะคะ พร้อมจะได้มีโชคแล้วกันนะคะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีวันเช้าที่อาจจะแสนสดใส ไม่สดใส บางคนก็ไม่สดใสอาจารย์ฝนตกแต่เช้านะคะ ตกหนักมากด้วย สวัสดีคุณน้องบิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีคุณเล็กแต้จิ๋วนะคะ คุณ เราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ คุณพรทิพย์นะ คุณวิลาพรพลเยี่ยมนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าชัดเจนกดหัวใจรัวๆ หรือว่าพิมพ์อะไรบอกนิดนึง สวัสดีคุณกิ๊กด้วยนะคะ คุณพรัญญานะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เช้าอันสดใสมากนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ เพราะว่าฝนตกหนักมากใช่ไหม รถติดเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้อาจจะฝนตกทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ ก็ขับรถขับลาแล้วก็ระมัดระวังนะคะ จะเดินเหินจะไปไหนก็ระมัดระวังระวังจะลื่นล้มนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุตอนเช้าได้ วันนี้มาแบบสวยสวยแบบแซ่บๆนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะได้แบบ แต่งตัวรับโชคนิดนึงนะคะ แต่งตัวรับโชคนิดนึง เดี๋ยวเรา รอสมาชิกเข้ามาใหม่ นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เมื่อคืนมากันทันไหมคะอาจารย์ลงตัวเลขในกลุ่มให้ไปแล้วนะคะ ก็จะไปลงตัวชอบแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้อีกนิดนึงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกเลขฝันคุณพ่อหน้าไลฟ์สดด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เรียกเพื่อนเข้ามานะคะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้รถติดใช่ไหมบางคนถึงที่ทำงานกันหรือยังคะ บางคนอาจจะยังไม่ถึงที่ทำงานใช่ปะ ชัดเจนมากๆ โอเค สวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ชาวต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้มันต้องไม่ดอกสิวันนี้มันต้องมา วันนี้มันต้องได้ วันนี้มงต้องลงนะคะ วันนี้มงต้องลง วันนี้ต้องมา อ่ะมาทวนการบ้านกันอีกนิดนึงค่ะ เมื่อคืนเราให้ตัวเลข5ตัวมีตัวเลขอะไรบ้างคะ เราให้ตัวเลข5ตัวมีตัวเลขอะไรบ้าง บางคนมาทันหรือบางคนมาไม่ทันนะคะ ลองพิมพ์บอกเพื่อนๆหน่อยดูซิว่ามีใครเช็คชื่อทันเมื่อคืนบ้างนะคะ บอกตัวเลข5ตัวให้เพื่อนๆดูหน่อยซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง เช้านี้ไม่อยากจะอารมณ์เสียนะคะ สมาชิกในกลุ่มพาเฮงนะคะ อาจารย์นันไม่เคยว่าเลยคุณจะลงรูป ลง ธูปไอ้คงไอ้ไข่หวยธูปอะไรเนี่ยจะให้โชคเพื่อนได้ไม่เป็นไรแค่ไม่ใช่เลขอาจารย์คนอื่นก็โอเคนะคะอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเตือนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็ยังพูดจาไม่น่ารักเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตือนหลายๆหลายๆครั้งอีกนะคะ มา ทวนการบ้านกันอีกทีค่ะตัวเลข5ตัวเมื่อคืนอาจารย์ให้ตัวเลขอะไรไว้บ้างคะมีใครพิมพ์บอกคนแรกดูซิคนนั้นจะถูกหวยแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ นี่อยู่ทาง YouTube นะคะ แคปรูปดิฉันนะคะวันนี้ดิฉันสวยแล้วก็แซ่บมากนะคะแคปรูปสวยๆไปลง YouTube ให้ด้วยนะคะถ้าจะเอาไปลงนะคะก็ฝากติดตามนะคะทางช่อง YouTube นะคะมี หลายๆ channel นะคะเอาอาจารย์นันไปลงนะคะก็ รบกวนนะคะให้เครดิตกันนิดนึงนะคะอาจารย์นันผากรรมลงรูปแบบงามๆนะคะก็กราบขอบคุณที่ทุกครั้งลงรูปงามๆให้หมดนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะคะที่ใครที่มาจาก YouTube นะคะหรือว่ามาดูย้อนหลังนะคะหรือว่าดูทางช่อง YouTube นะคะเพจอาจารย์นันนะคะชื่อเพจอาจารย์นันผ่ากรรมสื่อวิญญาณนะคะก็ ดูดวงแล้วก็ทำนายเกี่ยวกับตัวเลขแบบนี้มา 5-6 ปีแล้วนะคะแล้วก็ ดูดวงโดยผ่านญาณสัมผัสนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเลขนะคะประจำวันที่1กันยานี้นะคะ1กันยานี้ตัวเลข5ตัวได้แก่เลข3เลข6เลข1เลข9เลข8ค่ะ3 6 1 9 8เดี๋ยวเราเขียนไปพร้อมๆกันละกันนะคะนะ1กันยายนนะคะ3 6 1 9 8ใครอยู่เว็บหวยดีนะคะลอยเรือลอยแพเล่นได้นะคะอ้าวมาดูกันหน่อย งวดประจำวันที่1กันยานะคะกล้องไม่โฟกัสเลยนะคะขอลายเซ็น signature ออนันคนงามนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะโดนก๊อปปี้อีกนะคะนะ3 6 1 9 8 capture ค่ะ ติดตามมา 4-5 ปีแล้วขอบคุณมากๆค่ะ อาจารย์ไลฟ์สดแบบนี้มานานมากก่อนที่คนอื่นก็จะมาไลฟ์สดกันอีกนะคะ วิ่งลูดบนล่างค่ะ จัดเลข6กับเลข9ค่ะ Coffee Safety อาจารย์เตือนครั้งสุดท้ายสำหรับในไลน์กลุ่มนะคะ ไม่น่ารักนะ วันนี้ไม่พาอารมณ์เสียนะคะ ลงรูปได้อาจารย์ไม่เคยด่าไม่เคยว่า Capture ค่ะ3 6 1 9 8วิ่งบนล่าง69ค่ะที่รักค่ะวิ่งบนล่าง69นะคะ งวดประจำวันที่1กันยานะคะในตามตำแหน่งอีกศาสตร์หนึ่งนะคะไม่มีตำแหน่งของมหาอุดในศาสตร์ที่มาให้มหาอุดทุกคนในทุกๆงวดมาเป็นเวลา 4-5 ปีต่างๆเนี่ยในงวดนี้ไม่มีนะคะมหาอุดไม่มีแต่ว่าราชาโชคจดทันไหม ราชาโชคนะคะคือเลข1เลข2และเลข6ค่ะราชาโชควันนี้นะคะในศาสตร์ของอาจารย์นันคือเลข1เลข2และก็เลข6จดทันกดหัวใจรัวๆนะคะเลข1เลข2แล้วก็เลข6นะคะสำหรับตำแหน่งราชาโชคนั่นเองนะคะในประจำงวดวันที่1กันยา กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะหวยที่อาจารย์ให้ตอนเช้าสามารถเล่นได้ทุกหวยเล่นได้ทั้งวันรวมไปถึงออมทรงออมสินฮานงฮานอยนะคะยาวแตกไปถึง3ตัวในตอนเย็นในทุกๆครั้งที่เราไลฟ์สดเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาทวนการบ้านอีกที36198วิ่งรูดบนล่าง69วิ่งรูดบนล่าง69มีใครอยากได้สูตรของงวดที่แล้วบอกว่ามี1มาไหมคะ นะ ก็งวดนี้นะคะงวดนี้ถ้าดูจากสูตรที่บอกว่าเฮ้ยสูตรนี้มันก็ไม่พลาดนะมันก็เข้ามาตลอดนะคะ ก็งวดนี้ในสูตรนี้ก็เด่น8เหมือนกันนะคะเด่น8เหมือนกันก็ลองติดเลข8ไว้ก็มันอยู่ในตารางของอาจารย์อยู่แล้วก็คือ36198นะคะก็8ก็มีความโดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะ งวดนี้นะคะ6เนี่ยเป็นราชาโชคในตามศาสตร์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้อาจารย์เลยให้6ขึ้นมาเป็นตัวเด่นนะคะวิ่งรูดนะคะเป็นราชาโชคเป็นใน อยู่ในตำแหน่งในจุดที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นนักเซียนหวยเป็นนักคำนวณเนี่ยตัวเลข6ไม่ควรทิ้งเลยนะคะไม่ควรทิ้งเลยนะคะ1เป็นเกษตรในวันนี้ด้วยใครชอบ6จัด6116ได้นะคะ อาจารย์จะแอบชอบบอกว่างวดที่แล้วอาจารย์ชอบ1มากเลยนะแล้วก็แต่ว่าสูตรเนี่ยมันไม่มีบนอะ ไม่ล็อกกันเนาะงวดนี้ไม่ล็อกกันเนาะอ่ะ3เป็นเกษตรในราศีเมษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ย361ก็สวยนะคะลองเล่นตัด3663 6116ตัดได้เช่นเดียวกันนะคะอาจารย์นันนะคะยังจะบอกว่าวันนี้นะคะ1เนี่ยยังเป็นวรโคตรนะวางในตัวเอง1ยังมีความโดดเด่นมากๆในงวดนี้ดูปากอาจารย์นะคะถ้าวันนี้อาจารย์ถูกหวยนะคะอาจารย์จะร่วมทำบุญถวายงานองค์พระแม่นะคะในงานนวราตรีนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะตั้งใจไว้แล้วว่า ต่อให้ไม่ถูกนะคะก็จะร่วมบุญในการจัดดอกไม้นะคะจัดดอกไม้จัดซุ้มต่างๆให้กับองค์พระแม่นะคะ9วัน9คืนในปีนี้นะคะก็ขอพูดในไลฟ์สดไว้เลยละกันนะคะตั้งใจไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะทำให้พระแม่เลขที่อาจารย์ชอบแบบฝุดๆในงวดนี้นะคะเลข1เนี่ยพอมันอยู่ในตำแหน่งจุดนี้นะคะบอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะมาสูงมากนะคะ9119ค่ะ ไม่มีกระดิ่งติ๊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 งไม่มีเอฟเฟกต์9119ค่ะ9119นะคะสวยงามขจีมากนะคะจัดหนักจัดเต็มมากในงวดนี้นะคะแล้วในลัคนาราศีของตัวเองนะคะแล้วก็ราศีของตัวเองบ่งบอกได้เลยว่าวันนี้อาจารย์นันต้องมีโชคลาภอย่างแน่นอนนะชอบมากๆที่สุดคือ9119นะคะ9119ชอบมากๆแล้ว1เนี่ยในศาสตร์
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อาจารย์เพิ่งค้นพบมาใหม่เนี่ยในสูตรนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่มันมาแบบนี้เนี่ยมันมาอย่างแน่นอนนะตามดีๆในวันนี้นะคะบอกอีกครั้งนะคะว่าชอบ9119นะคะที่รักขาและคุณพ่ออาจารย์นะคะฝันมา3งวด ไม่เคยเชื่อคุณพ่อเลยนะคะ งวดที่แล้วแก ก็ไปเจอการทานข้าวคุณพ่อบอกว่าเฮ้ยไปซื้อเลขไว้นะ พ่อฝันอีกแล้วว่ามีผู้หญิงมาบอกตัวเลขนะคะว่าให้ซื้อซะหวยออก11ค่ะหน้าหงายเลยค่ะหวยออกมาออก11นะคะหวยออก11พ่อบอกว่าเนี่ยเขาบอกไปซื้อซะหวยมันออก11แล้วพ่อจัดฝันแบบนี้มาทุกงวดเลยนะคะงวดนี้ถ้าคิดว่าเขาอยากจะบอกให้โชคกับทุกคนก็เอามาบอกแล้วกันนะคะคุณพ่ออาจารย์บอกว่า มีผู้หญิงแก่ๆคนนึงนะคะมาเข้าฝันนะคะบอกว่าเขาเนี่ยอายุ90นะ90นะบอกแล้วว่าวันวิ่งรูดของเราบนล่าง9เหมือนกัน90นะคะอายุ90และให้เงินคุณพ่ออาจารย์เป็นจำนวนเงิน10บาทค่ะนะคะเป็นจำนวนเงิน10บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาตามเลขฝันคุณพ่อก่อนเมื่อคืนบอกในกลุ่มไปแล้วนะคะฝันของคุณพ่อนะคะ อายุ90นะคะเขาบอกเขาว่าอายุ90นะคะแล้วก็ให้เงินคุณพ่อมา10บาทอาจารย์คุณพ่ออาจารย์ชอบได้เงินจากผู้หญิงนะคะในฝันนะได้ทีไรเนี่ยงวดที่แล้วบอกให้มา92บาทนะคะงวดก่อนนู้นก็ถูกนะคะอาจารย์ก็ซื้อเหมือนกันนะคะงวดที่แล้ว11สูตรอาจารย์ไม่คิดว่าเบิ้ลอาจารย์คิดว่าไม่มานะคะแล้วมันออกจริงๆนะคะก็ลองอันนี้ฝันของคุณพ่อนะคะก็ลองเผื่อจะได้โชคลาภทุกคนซึ่งมันเข้าตัวเลขวิ่งรูดนะคะ69เช่นเดียวกันแต่รักสุดๆเนี่ยอาจารย์แอบชอบเลข9119นะคะ เลข6เป็นราชาโชคในตำแหน่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาเล่นตัวเจาะกันค่ะเรา ใครก็ให้ได้วิ่งรูดที่รัก สมมติมันเข้า6เข้า9ยังไงมันก็เข้าแต่อาจารย์ขอใช้ การเจาะละกันนะคะเจาะนะคะเราติดเลขคุณพ่อไว้หน่อยค่ะ นะคะ อันนี้นะคะ 91นะคะอันนี้อาจารย์ชอบส่วนตัวนะคะ95ค่ะ96อันนี้แล้วแต่นะอันนี้หมายถึงเจาะตัว9นะคะเจาะตัว9แต่98มันอั้นนะอาจารย์ไม่ทันอาจารย์ติดงานเยอะ capture ค่ะ อันนี้เจาะหลัก9นะคะบางคนอาจจะวิ่งล่าง วิ่งลูดบนล่างก็ได้นะคะ capture ค่ะ อาจารย์ชอบเลข6นะคะ62 67 68 capture ค่ะ อันนี้ชอบส่วนตัวนะคะ ขอดูก่อนนะ59พระใหญ่ไปแล้วนะคะ เลข9เป็นเลขที่ดีมากค่ะ39ก็เป็นคู่โชคนะคะที่รักค่ะ กันไว้หน่อยเนาะ เผื่อใครชอบหลัก3นะคะ เผื่อใครชอบหลัก3อาจารย์แอบชอบตัวเลขไว้นิดนึง อันนี้ชอบนะ เขียนติดไว้ capture ค่ะ หวยเราเข้าผลงานดีนะคะเข้ามาตลอดถ้ามันไม่ล็อกอะ <laughs> ถ้ามันไม่ล็อกใช่ไหมคะ capture หรือยังคะ capture หรือยังที่รัก091ก็น่าเล่นนะ เดี๋ยว ฟันไปเลยดีกว่า เดี๋ยวขอพลิกกระดาษก่อนนะป่ะ ที่เล่นจริงๆอะนะ อยู่ในนี้แหละ หลัก9 capture ค่ะการ3113ไว้นะคะ ถ้า1มางวดนี้ก็จะมี31กับ91ที่น่าสนใจค่ะ01ด้วยที่รัก0110 0110 capture ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทันไหมคะ80ก็สวยนะที่รัก เผื่อมี0มา08 06หลัก0ไว้แล้วกันนะเผื่อเป็นกลุ่ม0นี่เป็นกลุ่ม0อาจารย์แทงไปแล้ว901 091 6กับ เรียบร้อย capture ค่ะ อาจารย์บอกเลยนะคะ ในศาสตร์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่เนี่ย เราทำสถิติเนี่ยมันมาเข้าดีตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้อย่าลืมติดเลข1ไว้นะคะเลข1เป็นอยู่ในจุดตำแหน่งที่ดีนะคะแล้วเลข9ในวันนี้มันเป็นดีมากๆอาจารย์เลยจับคู่91ขึ้นมาเป็นตัวเด่นนะคะแล้วในสูตรของอาจารย์นันอีกสูตรหนึ่งเนี่ย สูตรเนี้ยจะ ฟังไว้ก่อนนะแล้วแต่ดวงแต่ละคนนะบางทีดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อาจารย์ฟันให้ในเฉพาะในกลุ่มนะคะเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มนะคะ จริงๆจะลงเมื่อเช้าแล้วมี คนพาหงุดหงิดนะ เดี๋ยวจะไปฟันให้อีกทีนะคะก็บอกแล้วว่าชอบตัวไหนบ้างนะคะชอบตัวไหนบ้างในสูตรนะคะก็91เด่นมากๆนะคะ91เด่นมากๆอาจจะตัวรองเนี่ย ถ้าติดไว้3หางนะคะที่ถ้าสูตรมันเข้านะ สูตรเนี้ย จะ เคยเข้าบนล่างมาแล้วนะคะจะมีเลขก็คือ91นะคะ35แล้วก็2442ค่ะ91 35แล้วก็2442นะคะ capture ทันไหมคะ ติด62ไว้ด้วยนะแอบชอบ62ยังไม่ได้ไปจิ้มเลยนะคะ9135 2442นะคะยังไงฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะก็ขอให้วันนี้นะคะทุกคนมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของโชคเข้ามาก็ทำอย่างเต็มที่ในงวดนี้แล้วนะคะก็ขอให้โชคลาภจงมีแด่ทุกคนเลยนะคะ6996จัดหนักมากค่ะ9119จัดหนักมากค่ะ6886จัดหนักมากค่ะนะคะหรือใครติดชอบเลข8นะคะ8118งวดนี้ก็สวยเช่นเดียวกันนะคะนะ อย่าลืมนะคะเลขกลุ่มพวกนี้นะคะสามารถยาวไปถึงตัวลาวเลยถ้าใครอยากจะลากแตกก็ลากเลยนะคะเด่นสุดวันนี้คือเป็น9ค่ะเป็น9นะคะแล้วก็6เป็นตำแหน่งของราชาโชคด้วยนะคะแล้วก็อีกศาสตร์หนึ่งเนี่ยเขามีความน่าสนใจเพราะฉะนั้นวันนี้วิ่งรูด96ค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงหวยออมสินให้ในกลุ่มนะคะตัวเจาะนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะอาจารย์ไม่ได้เจาะให้แต่อาจารย์ให้ตัวเลขไว้ก่อนนะคะใครเล่นออมสินวันนี้จัด51ได้นะคะจัดวิ่งรูด51ได้นะคะสำหรับออมสินนะคะนะจัดวิ่งรูดได้นะคะ5 กับ1นะคะออมสินเห็นไหมออมสินยังมีเข้าในเรื่องของตัวเลข1เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ออมสินวิ่งรูด51แล้วเดี๋ยวเราไปลงเลขกันในกลุ่มไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย65ได้ไหม65ได้แต่ถ้าถามว่าชอบ62กับ68มากกว่า69บ๊ายบายค่ะ ปัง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 เราจะได้ถวายงานพระแม่นะอาจารย์จะตั้งใจไว้แล้วอาจารย์จะ จัดให้กับพระแม่นะคะ พี่นุค่ะอยู่ไหมคะพี่นุชอบเลขอะไร พี่หนูแอบเห็นพี่หนูมาเมนอยู่นะคะ ไม่อยู่ค่ะอาจารย์ไม่อยู่ค่ะอาทิตย์นี้อาจารย์ไปต่างจังหวัดค่ะ พี่แนนก็ไม่อยู่ค่ะไปกับอาจารย์เหมือนกัน พี่หนูบอกว่าชอบ44นะคะเลขฝันนะ ตามพี่หนูได้นะคะพี่หนูบอกว่าชอบ44เลขฝันนะคะหรือเอา4ไปใส่ก็ได้นะคะยังไงก็วันนี้โชคดีปังๆหมานๆนะคะสายวิ่งรูดจัดไปเลยแล้วเจอกันเย็นนี้ขอให้มีโชคกันทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย